ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ลงทะเบียนคนละครึ่งหลายคนนะครับรู้สึกเซ็งมากทั้งที่กรอกตัวอักษรถูกต้องครบทุกอย่างกลับได้ข้อความลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดลงทะเบียนใหม่ถ้าเจอข้อความแบบนี้จะทำอย่างไรดีถึงจะได้เงิน 3,500 หรือจะไม่มีโอกาสได้เงินแล้วคำตอบนี้อยู่ในคลิปครับหากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสตางค์จะส่งข่าวให้คุณก่อนใครเฉพาะคนที่กดกระดิ่งเท่านั้นบริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์กดกระดิ่งเราได้อะไรล่ะคุณจะได้ข่าวก่อนใครรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินก่อนกับช่อง satangmedia นะครับล่าสุดนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆมากจากสวัสดิการทันข่าว 4.0 นะครับเป็นแฟนเพจ Facebook ให้คุณเนี่ยกดติดตามได้ใครที่เล่น Facebook สตังค์แนะนำนะครับให้กดติดตามเพจนี้แล้วก็ดูสตังค์ด้วยก็ได้นะครับล่าสุดเขาก็บอกนะครับบอกว่าปัญหาเดิมๆอีกและคนละครึ่งเฟส2ระบบตรวจสอบเนี่ยก็ยังทำให้คนไทยผิดหวัง ส่งข้อความมาได้อย่างไรลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องทั้งที่เราเนี่ยนะกรอกข้อมูลถูกต้องใส่ทุกตัวอักษรที่เขาต้องการนะครับก็มีแฟนเพจนะครับหลายคนนะครับก็คอมเมนต์เยอะมากว่าผิดหวังมากเราจะทำอย่างไรดีรวมถึง <laughs> แฟนรายการ satangmedia ด้วยนะครับก็ถามเหมือนกันว่าถ้าเจอข้อความแบบนี้ทำอย่างไรนะครับสตังก็ขออ้างอิงจากทางแอดมินเพจละกันบอกว่าให้รอลงทะเบียนรอบพิเศษนะครับเป็นรอบใหม่รวมถึงคนที่กรอก OTP ช้าแล้วก็ระบบจะส่งข้อความแจ้งว่าสิทธิ์เต็มประมาณนี้นะครับโปรดลงทะเบียนใหม่ในวันพรุ่งนี้ถ้าได้รับข้อความแบบนี้นะครับทั้งลงทะเบียนไม่สำเร็จทั้งกรอก OTP ช้าให้รอลงทะเบียนในรอบพิเศษนะครับอย่างที่สตังบอกไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าจะมีการเปิดรอบเก็บตกประมาณวันที่ 15 มกราคม 2564 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรใกล้วันลงทะเบียนติดตามช่อง satangmedia ไว้สตังจะติวเข้มให้กับคุณอยากให้หลายคนได้ซึ่งที่ผ่านมาคนที่ดู satangmedia เนี่ยได้กันเยอะหลายคนนะครับแต่คนที่ไม่ได้เนี่ยเนื่องจากระบบมันขัดข้องคุณทำถูกแล้วแต่ระบบมันไม่ดีครั้งนี้เรามาสู้กันใหม่นะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่รอบเก็บตกนี้กดติดตามช่อง satangmedia นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสตังจะแจ้งข่าวให้คุณผ่านหน้าจอมือถือกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่ข่าวหน้าครับ